สวัสดีค่ะ อนุอแม่แซมไซ หนูทำแม่เทาเนาะ ก็ไงนี่ก็ อากาศอ่อนเนาะ อากาศ 17 องศา ก็ไปดังจะ เปะแปลงผักแล้วก็แอร์มูลเปาไอ้นอแซงนะคะ ก็สวัสดีค่ะ ภาษาไทยเนาะ นี่ก็สวัสดีนะคะทุกท่าน ก็วันนี้ก็อากาศดีค่ะ 17 องศา ก็จะพามาขุดแปลงผักค่ะ ข้างๆบ้านหลังบ้านเราเอง ก็จะเอาพวกฟักทองแล้วก็พวกมะเขือเทศพวกอะไรลงนะคะ เพราะว่าเราเพาะไว้ก็ ใหญ่พอสมควรแล้ว น่าจะเพาะประมาณ 3 เดือนแล้วค่ะ น่าจะเอาลงได้แล้ว เพราะตอนนี้ก็ มีแดดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาขุดแปลงผักนะคะ
วันนี้ก็จะมาเตรียมขุดแปลงผักนะคะ ว่าจะเอา ฟักทองลง2แปลงนี่ค่ะ ขุดไว้นานแล้ว แล้วก็ ก่อนหน้านี้หิมะมันลงก็เลยเอาผ้ายางคลุมไว้นะคะ มีอยู่2แปลงจะเอา ฟักทองนะคะลง ฟักทองลงกับมะเขือเทศลง ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรลงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวอีกสัก2วันน่าจะฝนตกก็เลยว่าจะ ขุดไว้ ค่ะ
จอบไอ้เคยออไอ้ให้มันจอบละถกให้อ่ะจอบนั่นเนี่ยกลอเตะกลอไอ้ให้บุญนะจอบถกให้ จอบไม่ได้เหมือนจอบบ้านเราขุดยากเราต้นเนี่ยหาไม่เจอมันมีอยู่2หรือ3อันนี่แหละหาเจอได้แต่นะหาไม่รู้อีกอันนึง แฟนเอาไว้ไหนไม่รู้ก็เลยขุดแบบหักๆไปก่อนรอแกมาก่อน
เสร็จแล้วนะคะ2แปลง เสร็จแล้ว2แปลงนะคะ อันนี้ว่าจะ ปลูก ฟักทองนะคะ ที่หลุมๆเนี่ย มันไกลกันหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือยังไงไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองดูค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเบื่อแปลงอันนี้จากละเปาเนาะอันนี้เบือนสนิปลองอันนี้เบื่อ ตะแป๊ด เบือนตะกอปลองค่ะ อันนี้ก็น่าจะมะเขือเทศบ่หรือนะ ค่ะเสร็จแล้ววันนี้แป๊บเดียว ปวกเราหน่อยเนาะตอนนี้ปวก นี่ค่ะ ขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว ฟักทองจะลงหลุม ก็ได้ประมาณ 8 หลุมนะคะ ลองปลูกดูไม่แน่ใจว่ายังไงเหมือนกัน เพราะว่าเพาะฟักทองได้ตั้งเยอะแล้ว มันโตแล้วค่ะฟักทอง นี่ปล้องจ้ะ ละเป้า ไอ้คือหรืออันนะบ่ในบืนตะคอปลอง ไอ้เทียดหรือห้างดอกลังพนาบ่ในนอ อันนี้ก็จำได้เบิ่งหนึ่งจ้ะหนอ เสร็จแล้วค่ะ ไงนี่
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ